อย่างที่บอกนะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเลี้ยงลูกอยู่คงจะไปสักพักหนึ่งก็จะเป็นคอนเทนต์เบาๆสมองนะครับสำหรับคอนเทนต์หลักในวันนี้ครับก็คืออุปกรณ์สำนักงานที่ทุกคนทะเลาะกับมันเยอะที่สุด ถ้าเกิดว่าถามไปใครไม่ตอบปรินเตอร์แสดงว่าโกหกครับปรินเตอร์คืออุปกรณ์สำนักงานที่เราอยากจะเตะมันทุกวันนะครับเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งอยากจะปริ้นขึ้นมาเออไอเออูอาบึ้มนะครับไม่ติดกระดาษติดยังไงทะเลาะกับปรินเตอร์เป็นเรื่องปกติ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าไอ้ปรินเตอร์เนี่ยทำไม why ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วก็ทำไมหมึกมันถึงแพงเหลือเกิน Let's go ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับ สมาชิกสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบเต็มๆ มีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิก มีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับ และผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ ที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆ และขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ ทุกคนครับไอ้ปรินเตอร์เนี่ยที่เราทะเลาะกันมันบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะเป็นปรินเตอร์ inkjet ครับ ปรินเตอร์มี 2 แบบมี inkjet กับมี laserjet ที่เราใช้กันในสำนักงานเนี่ยนะครับหรือติดไปตามบ้านและแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ inkjet กันนะครับเพราะว่ามันถูกครับจะไปซื้อปรินเตอร์เครื่องละพันสองพันมาโอเคซื้อมาโอ้อยากปริ้นงานที่บ้านใช่ไหมปริ้นไปปริ้นหน้า test หนึ่งตืดตืดตืดโอ้สวยงามปริ้นได้1วันอาทิตย์ต่อไปกลับมาเฮ้ย ทำไมปริ้นแล้วเอ้ยมีรอยบากเอ้ยแปลกๆก็ต้องเอาอุ่นหัวหมึกมึงก็ไป warm หัวหมึก clean หัวฉีด clean หัวฉีด N N U S clean N U S clean ไป30 นาทีมันกว่าจะ clean เสร็จ clean เสร็จปั๊บลอง print test page print 1 2เฮ้ยโอเคปริ้นได้แล้วปริ้นได้แล้วงั้นไปต่อเลยปริ้นงานต่อไปหมึกหมด หลักการของมันเนี่ยก็คือของ inkjet นะหลักการมัน simple มากๆมันจะฉีดหมึกฟุ้งๆอ่ะฉีดเป็นหยดๆชึดลงไปใช่ป่ะมันก็จะมีหัวอยู่4สี CMYK ใช่ไหมซึ่งไอหลักการผสมสีเนี่ยนะครับคลาสนี้ไม่ใช่คลาสศิลปะแต่ว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมต้องเป็น CMYK แต่ไม่ใช่ RGB แต่ว่าโอเค CMYK มีหมึกอยู่4สีอยากได้สีอะไรแล้วก็ฉีดจิ๊ดผสมก็ฉีดปุ๊บใช่ไหมก็คือฉีดทับกันไปเลยแล้วสีเดี๋ยวมันไปผสมกันแล้วมันก็ออกมาเป็นสีใหม่ที่ผสมได้นั่นแหละสมมติภาพเนี่ยสมมติจะ print frame นี้ออกมามันก็จะฉีดสีในพิกเซลนั้นๆแล้วก็จะมีอะไรมันจะมีหัวฉีดใช่ไหมที่มันจะวิ่งปืดปืดปืดใช่ปะมันก็วิ่งทีละเส้นแล้วก็ฉีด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 ซึ่งไอหลักการเนี่ยจริงๆแล้วก็อัจฉริยะอยู่คนที่คิดค้นปรินเตอร์ขึ้นมาเนี่ยนะถือว่าอัจฉริยะอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วมันใช้ความละเอียดค่อนข้างสูงนะในการที่คุณจะควบคุมไอหัวฉีดแนวซ้ายขวาเนี่ยฟืดแล้วให้ฉีดหมึกออกมาในเวลาที่เหมาะสมถูกปะเพราะเรามีว่าภาพที่เราจะต้องการปริ้นออกมาอยู่แล้วก็ต้องเลื่อนมาตรงนี้แล้วฉีดอันนี้เลื่อนมาตรงนี้แล้วฉีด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 ใช่ป่ะถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันละเอียดหน่อยก็หมุนฉีดอยู่ที่เดิมฉีดซับทับไปเรื่อยๆหรือถ้าเกิดว่าปริ้นแบบความละเอียดไม่สูงมากก็ปริ้นบางๆปื๊ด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 อะไรก็ว่าไปก็ใช้หมึกเยอะใช้หมึกน้อยต่างกันโอเคได้ ทีนี้มันเป็นยังไงไอหัวหมึกไอตลับหมึกที่เราซื้อกันเนี่ยจริงๆมันมีแบบมันมีหัวหมึกอยู่นะครับแล้วก็หมึกเนี่ยก็ต้องบอกว่าอะไรครับทุกคนหมึกแท้คุณต้องใช้หมึกแท้นะเพราะว่าพอใช้หมึกแท้แล้วอ่ะมันจะปริ้นได้ดีนะถ้าเกิดว่าใช้หมึกแท่งหมึกอะไรบางทีมันรั่วมันเลอะเทอะใช่ไหม เพราะว่าหมึกแท้มันแพงเหลือเกินคุณก็ไปทำอะไรไปติดแท้งคุณก็ต่อสายระยงระยางต่อแท้งเข้าไปแล้วบางทีมันหัวมันตันหรืออะไรไม่รู้ แบบเลอะเทอะเละเทะบางทีแตกพั่วออกมาโอ้วันนั้นทำความสะอาดบ้านอีกทำความสะอาดออฟฟิศทั้งวันอีกเพราะว่าหมึกปรินเตอร์แม่งรั่วแม่งแตกคุณก็ต้องใช้หมึกแท้คุณซื้อหมึกแท้มา ทีนี้ pain point ของปรินเตอร์เนี่ยมีหลายจุดถูกป่ะทุกคนคุณปริ้นขาวดำเพราะว่าคุณอยากจะประหยัดหมึกสีคุณปริ้นขาวดำมันมีอยู่ CMYK ไอ K คือสีดำ แสดงว่าไงคุณก็โอ้หมึกสีหมดผมอยากปริ้นขาวดำปริ้นไม่ได้ กูปริ้นขาวดำปรินเตอร์มึงใช้หมึกอะไรหมึกขาวดำโอเคแล้วทำไมเวลากูปริ้นมึงบอกว่าหมึกหมดอะไรหมึกอะไรหมดหมึกสีหมึกสีหมดปริ้นขาวดำไม่ได้ ทำไมทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นผมจะอธิบายให้ฟังคือเรื่องวันนี้เนี่ยมันมาจากไอการที่มีรุ่นน้องคนหนึ่งของผมมันซื้อปรินเตอร์โดยที่ไม่ถามผมใช่ไหม มันซื้อปรินเตอร์มาแล้วมันก็เจอปัญหาแบบนี้แล้วแบบว่าเฮ้ยมึงซื้อปรินเตอร์ถามกูก่อนผมจะแนะนำเลยว่าคุณกัดฟันซื้อเลเซอร์ไปเลยแล้วปัญหายิบย่อยพวกนี้แม่งจะไม่มารังควานคุณมาก แต่ว่าแน่นอนว่าคุณอยากถ้าเกิดว่าปรินเตอร์เลเซอร์สีมันอาจจะแพงหมึกอาจจะแพงกว่าหน่อยแต่ว่าไม่รู้พบบ้านผมมีปรินเตอร์เลเซอร์ขาวดำ จบไม่ได้ใช้อะไรมากกว่านั้น นะอ้าวมันเป็นยังไง ก็คือปริ้นภาพขาวดำคุณเห็นไอ้ตลับหมึกมันจะมีหมึกอยู่หลายตัวใช่ปะผู้ผลิตก็บอกว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราปริ้นเนี่ยเราจะต้อง warm หัวฉีดทุกสีครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ warm หัวฉีดแล้วเนี่ย หัวฉีดมันอาจจะตันได้ครับสมมติว่าคุณใช้แต่ดำอย่างเดียวแล้วถ้าเกิดว่าสีมันตันล่ะครับใช่ปะ ทำยังไงหมึกถึงจะไม่แห้งล่ะครับคุณก็ต้องมีการเอาแบบว่าถ่ายเทให้หมึกมันหมุนเวียนไม่ให้มันอยู่ตรงหัวเพราะว่าอยู่ตรงหัวโดนอากาศนานมันแห้งแล้วมันตันเราก็ต้องขยับหมึกของเราตลอดเวลาซึ่งก็จะมีกระบวนการ cleaning เล็กๆน้อยๆทุกครั้งที่เราทำในการปริ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าปริ้นออกไปมันก็ดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ปริ้นมันก็ต้องมีการหมุนหมึกเล็กน้อยเพื่อที่จะให้มันเกิดการขยับเขยื้อน ไอการหมุนหมึกเล็กน้อยเนี่ยทำให้หัวไม่ตันเนี่ยนะครับมัน ปรากฏว่าอะไร มันใช้หมึกเล็กน้อยเหมือนกันมันใช้หมึกแบบนิดหนึ่งแล้วฟังก์ชันมันก็บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าไม่มีหมึกอ่ะเราไม่ยอมปริ้นหรอกนะคำถามคือ ทำไมเหตุผลของผู้ให้บริการก็คือว่าเอานี่ไงเราต้อง maintenance หัวฉีดหมึกเพื่อที่จะให้หมึกของคุณมันพร้อมใช้ตลอดเวลาว่างั้นเถอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเหตุผลทาง marketing ด้วยถูกไหม หมึกสีหมดปริ้นขาวดำรอไปพังๆก่อนก็ได้ไม่ได้กูต้องไปซื้อหมึกสีมาใส่เพิ่ม เอาล่ะ ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องหมึกปั๊บเนี่ยทุกคนครับหมึกปรินเตอร์ inkjet แท้ทุกยี่ห้อทุกยี่ห้อเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดราคาตามปริมาตรอย่างเช่น 1 มิลลิลิตร ราคาต่อ 1 มิลลิลิตรเนี่ยนะครับจริงๆแล้วหมึกปรินเตอร์ราคาสูงอันดับไม่ 1 ก็ 2 ของโลก ไม่มีของเหลวชนิดใดที่ราคาต่อปริมาตรสูงขนาดนี้ เลือดมนุษย์เลือดมนุษย์ถูกกว่าหมึกปรินเตอร์ What เพราะว่าราคา mark up ขึ้นไปเยอะ เขาบอกว่า 1 ลิตรเนี่ยน่าจะประมาณหลักแสนนะแบบหมึกปรินเตอร์แท้นะ ถ้าเกิดไปซื้อราคาแท้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วต้นทุนหมึกเนี่ยมันไม่ได้แพงครับ มันหลักแบบ 5 บาท ที่มันก็แค่น้ำใส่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 เข้าไปใช่ปะแต่ว่า mark up แพง เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วปรินเตอร์ที่เขาขายกันถูกๆอ่ะ คุณซื้อปรินเตอร์มาปรินเตอร์ตัวละ 2,000 5,000 เขาหลอกคุณซื้อครับ แล้วก็ส่วนกำไรที่เขาทำได้เขาจะทำได้จากหมึก ดังนั้นบางบริษัทก็ขายปรินเตอร์แบบขาดทุน หรือแบบเท่าทุนหรือขาดทุนเล็กน้อย เพื่อให้คุณซื้อพอคุณซื้อเสร็จแล้วคุณก็ต้องซื้อหมึก แต่หมึกเนี่ยกู mark up หมึกเนี่ยราคาแพงกว่าราคาต้นทุนเนี่ยโอ้ประมาณสัก 10-20 เท่า ในตลับหมึกหนึ่งตลับ สมมุติว่าคุณไปซื้อยี่ห้อ A นะครับราคาประมาณ 700 บาท สมมติ 700 บาท สีเดียว 700 บาท ราคาต้นทุนมันเท่าไหร่ ราคาหมึกจริงๆเนี่ยนะครับ ในนั้นมีไม่กี่มิลลิลิตรนะครับ แบบน้อยมากหมึกแบบไอ้ที่คุณเห็นใหญ่ๆเนี่ยข้างในมีหมึกนิดเดียว แล้วก็ราคาหมึกจริงๆที่อยู่ในนั้นเนี่ย ตกไม่เกิน 5 บาท ราคาต้นทุนนะ แต่ว่าพอเอามาใส่ตลับปั๊บมันมีค่าตลับก็ต้องมีค่าพลาสติกตลับโอเค ก็ใส่มาเพิ่ม แล้วมันต้องมีชิปเนี่ยเราใส่ชิป เพราะว่าหมึกเราเนี่ยมันจะต้อง smart ตลับหมึกเราเนี่ยมีชิป เพื่อคอยตรวจสอบว่าหมึกของเราเนี่ยมันหมดหรือยังไอ้ค่าชิปเนี่ยแพงแพงที่สุด โดยรวมแล้วตลับหมึกตลับหนึ่งจะประมาณ 50 บาท ต้นทุน ราคาหมึก 5 บาท ไอ้ที่เหลือคือชิปกับพลาสติกข้างใน อาจจะค่า R&D แล้วแต่นะครับ แต่คุณขาย 700 ไง หรือบางเจ้าขายเป็นพัน mark up ระดับนั้น แล้วไอชิปเนี่ยทุกคน <laughs> Comment เริ่มมาใช่ไหมไอชิปนี่มันดียังไงครับอาจารย์ เราใส่ชิปขึ้นมาเพื่อที่จะมอนิเตอร์น้ำหมึก มันไม่ได้แค่มอนิเตอร์น้ำหมึกอย่างเดียว มันเป็นชิปที่บอกว่าหมึกแท้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณไปเอาตลับหมึกปลอมมาไม่มีชิปนี่ปรินเตอร์ผมจะไม่ปริ้นเด็ดขาด คุณไม่ใช้หมึกแท้ห้ามใช้เด็ดขาด อาจจะเป็นอันตรายกับปรินเตอร์วะซานทั้งที่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีอะไร มึงแค่ไม่ยอมปริ้นเฉยๆคือถ้าเกิดว่ามึงหวังดีจริงอ่ะมึงบอกว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่หมึกแท้นะมึงให้กูตกกดยอมรับไหมว่าเออยอมรับแล้วกูปริ้นด้วยความเสี่ยงของกูเองว่าเครื่องกูจะพังหรือไม่พังอะไรแล้วแต่ไม่เราไม่ให้ปริ้นเราปึ๊บไม่ปริ้นก็เลยยอมใส่ชิปราคาแพงเข้ามาในตลับปรินเตอร์เพื่อเนี่ยอย่างนี้แหละ แล้วร้ายไปกว่านั้นร้ายไปกว่านั้น บางยี่ห้อทุกคนไอชิปตัวเนี้ยมันนับว่ามึงปริ้นไปกี่แผ่นแล้ว มันไม่ได้ไปเช็คหมึกในถังมันนะหมึกจะมีเท่าไหร่ก็ช่างในนั้น มันนับว่ามึงปริ้นกี่หน้าแล้ว สมมติมึงปริ้นครบ100หน้ามึงหมดแล้วรายงานไป empty แต่ในตลับยังมีหมึกอยู่ กูไม่ได้ใช้สีนี้เยอะขนาดนั้น แต่ว่ากูปริ้นครบรอบแล้วไง หมดแล้ว อ้าว แล้วแกะดูหมึกยังเหลืออยู่ แล้วนี่แหละก็เป็นสาเหตุที่แบบมันจะบางคนก็จะเอาตลับหมึกมา แล้วก็จะพยายามเอาเข็มฉีดยาซื้อหมึกมาหยอดเข้าตลับด้วยตัวเองใช่ไหม บางคนฉีดไป เอ้ามันหมึกหมดแล้วนี่ มันบอกว่าหมดใส่เข้าไป ปึ๊บเอ้าล้น ล้นเลอะเทอะเละเทะ เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้นับตลับ มันไม่ได้นับหมึกจริง ๆ มันนับแผ่น ไอ้แผ่นที่นับเนี่ยทุกคนนับอะไรด้วยไหม นับตอนที่ล้างหัวฉีดด้วยจือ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 ถ้าเกิดว่ามึง warm หัวฉีดมึงล้างมึง cleaning ไปเรื่อยๆหมึกมึงหมดครับ ยังไม่ได้ปิดอะไรเลยหมึกมึงหมดแล้วครับ คือแบบว่า what ดังนั้นกำไรเนี่ยมันอยู่ที่หมึกตรงนี้เยอะจริง ๆ แล้วก็เป็น pain point ที่ทุกคนจะเจอนะครับ inkjet เนี่ยมันไม่ได้ใช้นานแล้วมันไอ้นี่จริงๆมันแห้งมันอะไรแบบปัญหามันเยอะแยะมันยุบจิบจุกจิกหมึกก็แพง ถ้าเกิดว่าไม่อยากหมึกแพงก็ต่อแท้งต่อแท้งก็มีปัญหาอาจจะมีปัญหาว่ามีรั่วมีอะไรบ้าง ซึ่งมันเสียสุขภาพจิตมาก มันเสียทุกคนฟังผมนะซื้อ LaserJet ซื้อ LaserJet แล้วมันจะไม่มีปัญหาพวกนี้ ปัญหาหยุมหยิมของ inkjet เนี่ยมันจะหายไป ถามว่าแล้วมันมีปัญหาอื่นไหมอ๋อมีสิปรินเตอร์เนาะมันเป็นปรินเตอร์มันต้องกวนตีนเราตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็คือ feed กระดาษ มันจะ feed กระดาษกระดาษติดไง มันเป็น roller มันก็หมุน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 เข้าไปแล้วมันก็ติดแอะแล้วมันก็ร้องอีแอะแอะแอะช่วยกูด้วย <laughs> ช่วยกูด้วยเอาออกมาทีติดคอ เนี่ยมันก็อ่ะเปิดขึ้นมานะมึงติดโอเคดึงออกอ่ะพร้อมพร้อมปิดปุ๊บอ่ะใหม่อูนเอ็นอูนเอ็น <coughs> ติดอีกแล้วเนี่ยคือขอร้องละซื้อปรินเตอร์ก็เอายี่ห้อดีๆแล้วกัน อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ไม่ได้มี affiliate อะไรนะ แต่ว่าบ้านกูเนี่ยใช้ Brother เคยใช้มาทุกยี่ห้อแล้วEpson Canon อะไรเงี้ยใช้ Brother แล้วรู้สึกว่า เออมันดี แล้วก็จะให้ดีก็ไปเลเซอร์ไปเลย มีเรื่องที่ว่าหมึกรุ่นเก่าค่ายเราไม่ขายแล้วเพิ่งซื้อ 2 ปีเปลี่ยนแล้ว เออดี ติดแท้งมาจากโรงงานยังต้องใช้บ่อยๆ ไม่งั้นก็ตัน เออ เลิกทำเลยครับ inkjet มันเสียสมองมากLaserJet อาจจะแพงกว่า 2 เท่า แต่ว่าในระยะยาวแล้วคุ้มกว่า นั่นคือปรินเตอร์ inkjet ที่มันมีปัญหามาก ทีนี้เรามา LaserJet นะ LaserJet เนี่ยมันทำงานอีกแบบหนึ่งทุกคน คือตัวหมึกมันเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นหมึกที่เป็นน้ำละ มันจะเป็นหมึกผงเว้ย เออ มันจะเป็นผงผงมา เหมือนมึงฝนดินสอ ทีนี้วิธีการก็คือมันจะยิงเลเซอร์ไปที่ตัว roller เป็นภาพของเราเลยที่เราจะต้องการปริ้นให้จุดตรงนั้นมันร้อน แล้วพอจุดตรงนั้นมันร้อนใช่ปะมันเอากระดาษวิ่งผ่าน มันร้อนเฉพาะจุดที่จะปริ้นอ่ะที่จะมีหมึกลงอ่ะ แล้วก็โรยผงหมึกลงมา ไอ้ผงหมึกเวลาโดนความร้อนแล้วมันจะติดกับจุดที่มันร้อนเท่านั้น มันก็เลยปริ้นออกมาเป็นภาพที่เราต้องการ ซึ่งมันคมกว่าเยอะมาความคมของเลเซอร์เจ็ตนึกออกปะคือทุกอย่างมันดีดีกว่าหมดดีกว่าแบบเวลาเห็นปรินเตอร์ inkjet print มาแล้วแบบขอบมันจะแบบว่าเบลอๆก็แล้วแต่ว่าคุณล้างหัวฉีดดีขนาดไหนถูกไหมเพราะว่า ถ้ามันฉีดพลาดนั่นนู่นนี่มันก็จะมีแบบองศาผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะภาพอาจจะเบลอๆสีอาจจะเป็นหมึกซ้อนกันนึกออกปะมันยิงไม่ตรงอ่ะแต่ว่าพอเป็นเลเซอร์เนี่ยมันไม่มีปัญหาเพราะว่ามัน heat เฉพาะจุดนั้นแล้วก็ให้หมึกลงมาแล้วมันก็ติดอยู่กับตรงนั้นเลย inkjet คุณภาพดีกว่าเลเซอร์แต่แลกกับมา คือถ้าเกิดว่าคุณปริ้น inkjet สำหรับงานไวนิลอะไรอย่างเงี้ยนะงานแบบใหญ่ๆอาจจะใช้ inkjet สำหรับแบบอุตสาหกรรมแต่ผมไม่เชื่อเลยว่างานเอกสารปริ้น inkjet แล้วจะดีกว่าถ้างานเอกสารที่คุณใช้ที่บ้านที่ออฟฟิศนั่นนู่นนี่นะยังไงเลเซอร์ก็สวยกว่าปริ้นก็เร็วกว่าแม่ inkjet ไหลมาจืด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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจืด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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจืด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 เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยอยากตีมันตีมันแน่นาทีหนึ่งปริ้นได้5แผ่นมั้งเลเซอร์เป็นไงวือรัวๆ <laughs> มึงเข้าใจว่าความทะเลาะกับปรินเตอร์มันอยู่กับกูมาตั้งแต่ทุกยุคทุกสมัยเอาละ ทุกคนใช่แล้วล่ะผมเลือกปรินเตอร์โดยที่ไม่พูดถึงอาจารย์สุพิญญาได้อย่างไรอาจารย์สุพิญญาราชสีมาวิทยาลัยในรุ่น104ตอนที่ผมอยู่ม.2 นั้นบ้านผมเนี่ยเพิ่งซื้อเลเซอร์ปรินเตอร์มาตัวแรกของบ้านหลังจากที่ผมบอกพ่อกับแม่ว่าป๊าแม่ไม่เอาแล้ว inkjet ซื้อเลเซอร์อยู่บ้านอ่ะก็ไปซื้อมาตัวนั้นแพงเลยแพง โอเคผมก็ทำรายงานวิชาอะไรวะสุขศึกษามั้ง something เขียนรายงานโอเคปริ้นมาฟืดฟืดฟืดปริ้นมาเลเซอร์ตัวอักษรคมชัดแต่ว่าปรินเตอร์กูมีแค่ขาวดำเพราะว่ากูไม่มีตังค์บ้านกูไม่ได้มีตังค์ซื้อปรินเตอร์สีหมึกสีมันก็แพงก็เอาแค่เนี้ยปริ้นขาวดำแค่เนี้ยปริ้นออกมาใส่แล็กซีนปุ๊บแอป เย็บเล่มส่งอาจารย์อาจารย์ให้ศูนย์ เธอไปถ่ายเอกสารมาทำไม เธอไปถ่ายเอกสารของคนอื่นมาใช่ไหม อาจารย์ครับ บ้านผมเป็น เลเซอร์ปรินเตอร์ครับอาจารย์มันปริ้นได้แค่ขาวดำครับไม่มีหรอกปรินเตอร์ที่ไหนจะปริ้นได้แค่ขาวดำ กูจะบ้า นี่คือถ้าเกิดว่ากูเป็นวายร้ายมาเวลอะก็นี่คือ moment ที่ทำให้กูกลายเป็นวายร้ายเลยอะกูจะกลายเป็น Printer Man <laughs> กูจะมาฉีดหมึกใส่โลกไปดิ <laughs> เฮ้ย ทอมาปะเรื่องราวมันก็ผ่านมา20กว่าปีแล้ว <laughs> ทำยังไงต่อกูถามอาจารย์จะดูไฟล์ผมปะ อาจารย์ผมมีไฟล์นะไปดูจะมาดูปรินเตอร์ที่บ้านผมปะเดี๋ยวผมปริ้นให้อาจารย์ไม่ให้กูเว้ยแชทกูได้ศูนย์จริงๆอาจารย์ได้ดูคลิปนี้อยู่ใช่ไหมครับ 20 ปีผ่านมาแล้วนะครับอ้าวแล้วเรื่องปรินเตอร์กูจบแค่นี้เหรอเดี๋ยวโอเค เรากลับมาที่ราคาหมึก inkjet กันก่อนนะครับ หมึก inkjet ถามว่าคุณมีวิธีการแก้ไขไหมเพราะว่าตลับหมึกแท้มันแพงเหลือเกินก็บอกผมใส่แท้งใส่แท้ง1วิธีการวิธีการที่2ที่เขาทำกันก็คือเอาตลับหมึกเดิมนั่นแหละมาหยอดหมึกปลอมหมึกเทียบหยอดเข้าไปโดยใช้ไอ syringe ฉีดเข้าไปก็ต้องใช้ฝีมือนิดนึงในการฉีดเข้าไปแต่ว่าพอคุณทำอย่างนี้บ่อยๆปุ๊บฝั่งผู้ผลิตก็แบบว่า นี่มัน illegal นี่มันผิดกฎหมายไม่ใช่แล้วเราก็ใส่ชิปขึ้นมาเป็นชิปที่อ่านครั้งเดียวที่บอกว่าถ้าเกิด activate แล้วไอตัว cartridge เนี่ยไอตัวตลับมันนะถ้าเกิด activate แล้วเอามาใส่อีกผมจะไม่รับผมจะบอกว่ามันไม่ปลอดภัยกับปรินเตอร์ของผม นี่จ้ะ เรามีแบบชิปแบบอ่านครั้งเดียวจบถ้าเกิดคุณ reuse ไม่ให้ใช้ เราก็บอกว่าบริษัทปรินเตอร์มึงไม่ได้ฉลาดกว่ากูหรอกไอชิปของมึงเนี่ยไหนเอามาดูสิมึงเอาชิปมากูเปลี่ยนชิปด้วยกูซื้อชิปมึงมาจากโรงงานแล้วกูฉีดหมึกแล้วกูดึงชิปเก่าออกแล้วกูใส่ชิปใหม่แล้วแปะเข้าไปเล่นกับกูดีเล่นกับกูดี ชิปอันละ5 บาทหมึกอีก2 บาทจะให้กูเสีย800ไหมล่ะก็มีครับก็ซื้อชิปมา <laughs> ซื้อมาเป็นถุงเลยมากูเปลี่ยนเขาก็บอกว่าโอ้เดี๋ยว เริ่มใส่ชิปให้แน่นหนาให้ดึงชิปออกไม่ได้เพราะว่าถ้าดึงชิปออกปุ๊บไอ้นี่แตกเลยระบบไอ้ตลับแตกใช้ไม่ได้อ๋อโอเคมึงใส่ชิปแน่นหนางั้นกูเอาใหม่พี่จีนมางั้นผมมีเครื่อง reset ชิปมาให้อธิบายเด็กรุ่นนี้ยังไงดีวะเหมือนไอ้ดิจิมอนสมัยก่อนที่เราจะสู้กันแล้วเอามาจิ้มเราก็เอาตลับหมึกปรินเตอร์เนี่ยมาเราก็มีเครื่องนึงแล้วก็เอามาจี้ปึกอย่างนี้ reset ปากจบใส่คืน เล่นกับกูดีเล่นกับกูดี ใช่ป่ะ ก็ reset กันรัวๆตอนนี้ก็ยังทำอย่างนั้นกันได้อยู่ครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากจะเสียตังค์ซื้อหมึกแท้โอ้พี่อาร์มครับพี่อาร์มพูดอย่างนี้ได้เหรอครับสนับสนุนให้คนใช้ของไม่แท้เหรอครับ สำหรับหมึกปรินเตอร์ yes สำหรับหมึกปรินเตอร์ใช่หมึกปรินเตอร์ไม่ได้มีลิขสิทธิ์นะจ๊ะ กูซื้อเครื่องมาแล้วจ้ะจะใช้หมึกอะไรก็ได้จ้ะ คือเราจะไม่ยอมให้ทุกคนโดน scam แต่ดีที่สุดซื้อเลเซอร์ปรินเตอร์ซะแล้วก็จะขอแล้วมาขอบคุณผมทีหลังโอเคปะสำหรับใครที่ยังโอ้อยากไม่กล้าซื้อเลเซอร์เพราะมันแพงอะไรเงี้ยซื้อแล้วคุณจะบอกกับทุกคนร้อยทั้งร้อยกลับมาบอกว่าคุ้มจัด จบแล้วเรื่องปรินเตอร์แต่ตอนนี้จะเมาแล้วก็คืออีปรินเตอร์ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อมาตอนที่มันโควิดอะดิโควิดก็2020อู้5 ปีแล้วนะเฮ้ยยังอยู่ยังใช้งานทุกวันนี้ยังใช้อยู่ คือผมได้ตังโควิดมาจากบริษัทให้มา set up ไอ้ home office อะซื้ออะไรดีวะซื้อปรินเตอร์สแกนเนอร์แล้วกัน combo ไปใช้แอปมือถือสแกน เอาไปเลย10 นาที มันใช้ได้ในกรณีที่แบบมึงต้องการของเร็วๆอ่ะมึงก็ นี่ไปเสร็จแล้วมึงก็มานั่ง crop โอ้ยเอกสารทางการใบกงใบเกิดอย่างงี้สแกนเถอะ CamScanner อ่ะมึงไปอีกคนหนึ่งผู้หวังดีแอปมันดีกูเข้าใจเนี่ยเด็ก Gen Z กูว่าแล้วไงเวลาเขาเอ้ยน้องสแกนเอกสารมาให้พี่ดิแม่งเบี้ยวไงมึงใช้มือถือสแกนมานี่เฮ้ยออฟฟิศมีสแกนเนอร์เฮ้ยมันเบี้ยวมันเบี้ยวเพราะอะไรเพราะมือองศามึงไม่ตั้งฉากอะมึงถ่ายมาเงี้ยแล้วมึงก็ดึงเบี้ยวก็ปรับภาพเอาได้กูเข้าใจมึงสแกน20ใบมึงนั่งปรับตา ใบแรกเอ้ไม่ได้เว้ยโอเคไปที่2มา ในขณะที่มึงถ้ามึงใช้สแกนเนอร์มึงเอาทั้งฟอนต์ยัดไปกดปุ่มปากเสร็จปุ๊บส่งอีเมลให้กูเรียบร้อยเด็ก Gen Z อีเมลคืออะไรครับพี่ เอาอีกเอาอีกอย่านะ เด็ก Gen Z กูต่อยนะผมเพิ่งเห็นใน Twitter ที่แชร์กันว่าโอ้พวกคน Gen Y มันจะไปไหนแม่งก็ปริ้น ฮะเดี๋ยวนี้เขามี PDF ในมือถือแล้วคุณป้าคุณน้า คุณรับปริ้นเอกสารออกมาทำไมเนี่ยปริ้นชำเลยเดินทางทีนึงเป็นฟอนต์เลยทั้ง boarding pass ทั้งแผนที่ เฮ้ยมึงเกิดมาแล้วมึงเจอโลกใบนี้แบบนี้มึงก็ใช่ดิแต่กูเกิดมาเจอแบบใดกูเกิดมาในช่วงรอยต่อไว้แชททุกอย่างไม่ต้องเป็นกระดาษมาก่อนในชีวิตกูอะก่อนที่มันจะกลายเป็นดิจิตอลแล้วทีนี้เวลาที่กูไปดีลงานกับคนกูเข้าใจว่า paperless มันดีกูพยายามแล้วแต่บางคนที่กูไปดีลกับคนที่แก่กว่าแล้วกูโชว์เอกสารในมือถือนี่ครับ PDF งี้เขาไม่เอา เขาแบบว่าเอาเอกสารมาเอากระดาษมาแล้วทำไงกูก็เลยปริ้นไปเผื่อกูคิดว่าแค่การปริ้นกระดาษไปเพิ่ม2ใบมันไม่ได้ตายแค่นี้เองไอ้เหี้ยโดนแซว โดน TikTok แซวว่าโอ้พวกชาว Gen Y ปริ้น มึงไม่เคยเจอเอกสารที่แบบว่านี่ไงกูสแกนมาแล้วแล้วกูไปที่อำเภอสมมติกูหรือไปบริษัทอะไรก็รู้นี่ครับนี่คือใบประกันของผมครับเป็น PDF เนี่ยแล้วมันไม่เอาแล้วกูก็ต้องเสียเวลานั่นนู่นนี่ครั้งต่อไปกูก็เลยอ่ะเอาเลยเนี่ยมาถึงปุ๊บกูยื่นกระดาษให้แม่งจบ ก็แปลกๆดีแน่นอน paperless เป็นสิ่งดีทุกคนแต่ว่าบางทีมันก็ต้องถือไว้อย่าง boarding pass สมัยนี้ boarding pass ขึ้นเครื่องบินครับสแกนผ่านมือถือปึ๊บปั๊บแบตหมด หรือแบบมือถือพังกระทันหันแล้วทุกอย่างแม่งอยู่ในเนี้ย มึงทำยังไงคุณน้าครับสมัยนี้เขามี power bank จ้ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเด็กด่ากูอีกแล้วนะคุณน้าก็พก power bank สิเอาไอ้เหี้ยมือถือมึงตกน้ำทำไง คุณน้าก็อย่าไปโยนสิอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะกูก็เรื่องของมึง ผมมี iPad อีกเครื่องหนึ่ง ดีดีก็แล้วแต่มึง <laughs> มันอยู่บนคลาวด์ <laughs> เอกสารผมไม่ได้อยู่แค่ในเครื่องมันอยู่บนคลาวด์ครับคุณนะเดี๋ยวผมเปิดโน้ตบุ๊กผมหรือเปิด iPad ผมแล้วก็
เลือกซื้อเก้าอี้ยังไงให้
โหลดได้ครับ อันนี้เลยครับเคยเก็บทุกอย่างไว้ใน iPad แล้วไปทำวีซ่าสถานทูตโดนเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดแล้วเจ้าหน้าที่ถามขอเอกสารเพิ่มเติมแต่ไม่ได้ปริ้นออกมาแดกเลยประมาณนั้นมันประมาณนั้นเรา Gen Y เราก็ไม่ได้ปริ้นทุกสถานการณ์มึงเข้าใจปะอะไรที่มันไม่ค่อยซีเรียสกูก็ไม่ได้ปริ้นมึงแต่ว่าถ้ามันเป็นเอกสารที่กูต้องไปติดต่อราชการใช่ปะกูก็ปริ้น เออ ขอไฟล์นี้หน่อย ขอไฟล์นี้หน่อย เจ้าหน้าที่ขอไฟล์ คุณเจ้าหน้าที่อีเมลอะไรครับ เดี๋ยวผมส่งให้เจ้าหน้าที่มองหน้าอีเมลคืออะไร เดี๋ยวขอ add ไลน์เจ้าหน้าที่ได้ไหมเดี๋ยวส่ง PDF ไปให้ ก็ไม่ได้อีกใช่ป่ะมันก็เอ้ยทุกคนกูไม่ได้บอกว่าพวกมึงทุกคนควรจะปริ้นกูบอกว่าในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงปริ้นไปมันไม่เสียหาย <laughs> เอาพูดอย่างนี้เอาพูดอย่างนี้